เอาถ่ายแล้ว
อ้าวใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซลกระต่ายนะคะ
เจอกระปอยค่ะ
ค่ะ ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สยามนิสสันราชบุรีสาขาแม่กลองนั่นเองค่ะ ของโชว์รูมของเรานะคะ อยู่ติดถนนพระรามสองนะคะเยื้องๆกับบิ๊กซีสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เซลกระต่ายและเซลกระปอยนะคะพาไปชมรถนะคะของเรานะคะ แต่ละรุ่นนะคะ ด้านในโชว์รูมค่ะตามมาเลยค่ะ
แล้วก็มาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะกระปอยนะคะ อยู่กับเจ้า Nissan All New Almera นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น VL นะคะ ตัวนี้ มันเป็นพิเศษเฉพาะรุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นหลังคาดำนะคะ ตัวนี้มีเพียง สามร้อย คันทั่วประเทศเท่านั้น และนะคะอยู่กับกระปอยวันนี้เพียง สิบ คันเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังหาอยากจองอยากจับเป็นเจ้าของนะคะ รีบๆเลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ
ค่ะ มาต่อคันที่สองของเราเลยนะคะ นิสสันตอนเดียวนะคะ โฉมใหม่นั่นเองนะคะ ให้ดูหน้าค่ะ แบบดุดันมากเลยนะคะสำหรับสายบรรทุกนะคะ ที่กำลังมองหารถตอนเดียวนะคะ ไว้บรรทุกที่เราเลยนะคะ มีรถพร้อมส่งมอบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถกันนะคะ ค่ะ ของเรานะคะ ด้านข้าง เป็นล้อเหล็กนะคะ สิบหก นิ้วนะคะ และ ด้านข้างของเรามีบันไดนะคะเนี่ยค่ะ มีที่เหยียบนะคะ ขึ้นกระบะด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ช่วงล่างของเรานะคะ ความสูงระดับใต้ท้องรถของเรานี่สูงสุดในตลาดเลยนะคะค่ะ อันนี้เป็นจุดเด่นของเราเลยค่ะ สูงที่สุดในตลาดเลยนะคะ เดี๋ยวให้มาดูภายในกันนะคะ ภายในของเรานะคะ เทคโนโลยีภายในของเรา เครื่องเสียงนะคะของเราจอสัมผัส เจ็ด นิ้วเลยนะคะ รองรับ สอง ระบบ เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ สายบรรทุกนะคะ ติดต่อที่เซลล์กระต่ายได้เลยนะคะ ของเรารถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะกระต่ายแล้วก็กระปอยนะคะ ก็ต้องขอจบการอ่ะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวรถนะคะสำหรับเจ้ากระบะตอนเดียวนะคะ แล้วก็เจ้านิสสัน All New Almera นะคะ แต่สำหรับเจ้านิสสัน All New Almera เนี่ยวันนี้พิเศษเพียงออกรถนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเท่านั้นนะคะ
เก้าล้อ ค่ะ
ค่ะแล้วของน้องกระต่ายล่ะคะ
ค่ะสำหรับตอนเดียวของต่ายนะคะ พิเศษเลยนะคะสำหรับสายบรรทุกใช้เงินออกรถเพียงเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ ก็คือโทรและ add ไลน์เซลล์กระต่ายกับกระปอยตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืม กดแชร์ ค่ะใช่วันนี้ก็เราขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เนาะ
เจอกันคลิปหน้าอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย